วัสดีค่ะสะใภ้ยองจูบ้านสวนนะคะ วันนี้จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ มีใครอยากฟังไหมทำไมหมิวถึงอยู่กับพ่อปู่แม่ย่าได้ มีใครอยากสุขอยากฟังไหมคะหมิวจะมาเล่ามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังทำไมหมิวถึงอยู่กับพ่อปู่แม่ย่าเกาหลีได้นะคะ ที่เขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องโหดขึ้นชื่อเรื่องแบบ จู้จี้จุกจิกนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องจู้จี้จุกจิกนะคะพ่อปู่แม่ย่าเกาหลีนะคะ มาหมิวจะเล่าให้ฟังนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะที่หมิวมาอยู่กับพ่อปู่แม่ย่านะคะ ก็คือแกน่ะ แกอายุเยอะแล้ว แกจะแปดสิบแกแปดสิบแล้วแกทำสวนไม่ไหวนะคะ แกทำสวนไม่ไหวหมิวกับโอป้าก็เลยได้จำเป็นต้องมาดูแล ดูแลพ่อแม่นะคะ เพราะว่าวัฒนธรรมเกาหลี วัฒนธรรมเกาหลีนะคะ ลูกชายนะคะ ลูกชายต้องมีคนใดคนหนึ่งมาดูแลพ่อแม่ ไม่คนโตก็คนเล็กนะคะ แต่บางครั้งที่หมิวเคยเคยอ่านประวัติเกาหลีเนาะเขาบอกว่าส่วนมากลูกผู้ชายคนโตจะต้องดูแลพ่อแม่นะคะ ส่วนมากลูกชายคนโตจะต้องดูดูแลพ่อแม่ เพราะว่าประเทศเกาหลีใต้ก็คือเขาแต่งงานเหมือนคล้ายๆ วัฒนธรรมจีนนะคะ ก็คือต้องแต่งเข้า ต้องแต่งเข้าบ้านผู้ชาย ผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิง ผู้หญิงเวลาแต่งงานแล้วก็ต้องเข้าบ้านผู้ชายนะคะเขาต้องเข้าบ้านผู้ชายไม่เหมือนวัฒนธรรมไทยนะ วัฒนธรรมไทยก็คือ ก็แล้วแต่ไปอยู่บ้านผู้หญิงก็ได้มาอยู่บ้านผู้ชายก็แล้วแต่แต่สมัยก่อนๆประเทศไทยก็แต่งเข้าบ้านผู้หญิงเนาะแต่เกาหลีใต้ก็คือต้องแต่งเข้าบ้านผู้ชายนะคะ ต้องแต่งเข้าบ้านผู้ชาย ฟังต่อนะคะแล้วก็ ก็คือ พี่ชายโอป้าน่ะแกแบบว่าแกไม่ชอบทำสวนไม่ชอบเลย แกเป็นคนที่ไม่ชอบทำสวน แกมีธุรกิจธุรกิจส่วนตัวก็คือ ก่อสร้างแบบว่ารับเหมาก่อสร้างนะคะ รับเหมาก่อสร้างอยู่ในพูชอนอยู่ในโซลอยู่ในอินชอน ก็แกมีแบบว่าเครือญาติแกทำงานแบบนี้อยู่ด้วยนะคะ แกเป็นคนพี่ชายโอป้าแกไม่ชอบทำสวนมากๆเลย แต่ แต่โอป้าแกแบบว่าแกแกแบบว่าแกชอบนะ แกแบบว่าแกแบบไม่ค่อยชอบความวุ่นวาย โอป้าแกไม่ชอบความวุ่นวาย แกก็เลยตกลงว่าโอเคจะมาดูแลพ่อแม่ แล้วแกก่อนที่จะมาเนี่ยแกก็ถามหมิวนะว่าหมิวอยากมาอยู่แบบว่ามาอยู่พ่อกับพ่อแม่ไหมมาแบบว่าดูแลแกไหมอะไรประมาณนี้ เมื่อก่อนนะที่หนูพี่ที่หมิวอยู่บ้านเก่าภูชอนนะหมิวอยากบอกว่าอยู่บ้านภูชอนนะคะ อยู่บ้านภูชอนแบบ เขาเรียกว่าเป็นอพาร์ตเป็นอพาร์ตเมนต์อะบ้านเราเรียกอพาร์ตเมนต์แต่เกาหลีเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า พิลล่าเกาหลีเขาเรียกพิลล่าก็คือมันจะมีสามชั้นเนาะจะมีหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นบ้านเราเรียกอพาร์ตเตอร์เอาไม่ใช่บ้านเราเรียกบ้านเราเรียกอพาร์ตเมนต์แต่เกาหลีเขาเรียกว่าพิลล่าเนาะจะมีห้องเล็กๆมีสองห้องมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเป็นห้องเล็กๆที่พื้นที่ก็จำกัดนะคะพื้นที่ปลูกผักก็มีเล็กๆหน้าบ้านหมิวก็รู้สึกว่าอึดอัดเอาจริงๆนะหมิวอึดอัดหมิวก็เลยว่าโอเคตกลงมาอยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่ามาทำสวนเพราะว่าหมิวก็เคยมาแบบว่า ตอนที่อยู่ภูชอนหมิวก็ไปไปมาๆเนาะไปไปมาๆแล้วหมิวก็โอ้ชอบแบบ อยู่สวนเนี่ยเหมือนบ้านเราเลยเนาะเหมือนแบบว่าเหมือนบ้านนอกบ้านเราเลยแบบมีแต่ทุ่งนา มีแต่สวนแบบว่าอิสรภาพดีมีพื้นที่เยอะอะมีพื้นที่เยอะดีหมิวก็เลยโอเคตกลงกัน มามาอยู่กับพ่อปู่แม่ย่า มาพอมาอยู่พอมาอยู่กับพ่อปู่แม่ย่าแล้วนะหมิวจะเล่าให้ฟังก็คือ ตอนมาแรกๆต่างคนต้องต่างปรับตัวนะจะบอกให้ต่างคนต้องต่างปรับตัว ตอนหมิวมาอยู่แรกๆหมิวบอกเลยว่าหมิวยังไงก็อยู่ไม่ได้หมิวยังไงก็อยู่ไม่ได้เอาจริงๆหมิวบอกเลยว่า ถึงขั้นจะหย่ากันเลยอะถึงขั้นจะหย่ากันเลย อันนี้หมิวหมิวหมิวไม่เคยพูดให้ใครฟังนะ เพราะว่าตอนมาแรก ๆก็คือมันต้องปรับตัว ปรับตัวมากหนึ่ง เรื่องการตื่นนอน หนึ่งปรับตัวเรื่องอะไรหนึ่งเรื่องการตื่นนอนนะคะ เรื่องการตื่นนอน ตอนที่หมิวอยู่กับ โอป้าสองคนเนาะบ้านตัวเองเนาะจะตื่นสี่โมงก็ได้ตื่นสามโมงก็ได้ แต่ว่าคนแก่เขาตื่นเช้ามาก คนแก่เจ็ดโมงก็เริ่มตื่นแล้วหกโมงครึ่งก็เริ่มตื่นแล้ว นี่แหละก็คือต้องปรับตัว แต่หมิวก็คือมีพื้นฐานอยู่กับผู้ใหญ่มาก่อน ตอนหมิวเป็นเด็กหมิวก็เคยอยู่กับป้ามาก่อน แล้วตอนที่หมิวทำงานอย่างเงี้ยหมิวทำงานทำงานบริษัททำงานโรงงานอย่างเงี้ยหมิวก็เคยตื่นเช้ามาก่อน เพราะว่าหมิวก็เคยทำงานบริษัทมาก่อนหมิวเคยตื่นตีห้าตื่นหกโมงโอเคก็ปรับนิดหน่อย ปรับไม่ค่อยเยอะ นี่คือหนึ่งหนึ่งคือการตื่นนอนนะคะหนึ่งคือการตื่นนอนก็แล้วก็มันมันปรับหลาย ๆ อย่างนะคะ ปรับหลายๆหลาย ๆ อย่างหนึ่งภาษาด้วยแหละ ภาษาคือสำคัญนะคะ ภาษาคือสำคัญก็คือบางครั้งเราคุยกับสามีเราเขาเขาเรียกว่าภาษาอะไรนะ ภาษาผัวเมียอะภาษาผัวเมียเขาจะภาษาผัวเมียจะเข้าใจละ โอป้าแกจะเข้าใจหมิวหมิวพูดอะไรไม่รู้เรื่องแกเข้าใจนะ ภาษาไทยคำภาษาอังกฤษคำภาษาเกาหลีคำแกเข้าใจ แต่พอเราไปคุยกับแม่ย่าแม่ย่าไม่เข้าใจนะคะแม่ย่าไม่เข้าใจเลย เราพูดอะไรอย่างเงี้ยหมิวต้องเรียกโอป้า ต้องเรียกโอป้าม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 าแบบว่ามาแปลให้นะหมิวพูดไปอย่างเงี้ยหมิวก็บอกว่า เอามานะมุนล่ะก็คือว่า แม่น่ะไม่เข้าใจแม่น่ะไม่รู้เรื่องหมิวก็เป็นคนพูดแบบ พูดไม่ค่อยหวานพูดห้วนๆเนาะพูดแบบห้วนๆอย่างเงี้ยหมิวก็ อืม กว่าจะปรับตัวได้หนึ่งปีนะคะ กว่าจะปรับตัวได้คือหนึ่งปี ตอนแรกหมิวบอกเลยหมิวหมิวเคยพูดครั้งหนึ่งหมิวขอหย่ากับโอป้าเลย ถ้าอยู่บ้านกับพ่อปู่แม่ย่าหมิวยังไงก็หมิวก็ไม่อยู่ ถ้าอยากให้ฉันอยู่นะ ก็คือต้องไปมีบ้านเป็นของตัวเอง เอาจริงๆนะหมิวเป็นคนใจร้อนนะ เอาจริงๆหมิวเป็นคนใจร้อน แล้วเป็นคนคิดเร็วทำเร็วแล้วก็พลาดเร็วนะหมิวเป็นคนคิดเร็วทำเร็วแล้วก็พลาดเร็ว อันนี้ก็คือเป็น แบบว่าอะแนวคิด บางครั้ง อันนี้มันมันผ่านมาแล้วนะมามันผ่านมาสามปีแล้ว ปีนี้ปีที่สามที่อยู่กับพ่อปู่แม่ย่า หมายถึงหมิวเล่าประสบการณ์หมิวเล่าประสบการณ์ให้ฟัง เล่าต่อก็คือหนึ่งปีก็คือต้องปรับตัวนะคะหมิวออกปากเลยหมิวนะออกปากครั้งหนึ่งว่าขอหย่ากับโอป้าถ้าอยู่กับพ่อปู่แม่ย่าก็คือหนึ่งหนึ่งที่หมิวไม่ชอบแกคือคนแก่เขาจะพูดบ่อยคนแก่เขาจะพูดบ่อยพูดบ่อยพูดบ่อยแล้วแบบหมิวเป็นคนหงุดหงิดหมิวเอาจริงๆนะเป็นคนหมิวเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้หงุดหงิดแล้วไม่ชอบคนพูดบ่อยพูดมากเอาจริงๆนะคนแก่คนแก่เกาหลีนี่เขาจะพูดบ่อยพูดมากหมิวเพิ่งมาหมิวเพิ่งมารู้ทีหลังว่าแกน่ะหูไม่ค่อยดีแม่ย่าหมิวน่ะแกได้ใส่หูหูช่วยฟังเนาะอันนี้อันนี้หมิวหมิวก็ไม่รู้ด้วยแหละหมิวก็ไม่รู้หมิวก็ทำไมทำไมพูดบ่อยจังเลยทำไมแบบเราพูดไปทำไมไม่ไม่ฟังเรื่องไงแบบว่ายังไงล่ะเราพูดไปอย่างเงี้ยแกแกเข้าใจเนาะแกไม่ได้ยินหูแกไม่ดีหมิวพูดประมาณสามรอบนะพูดประมาณสามสี่รอบแกไม่ได้ยินหมิวก็รู้สึกหงุดหงิดนะอันอันนี้หมิวก็เป็นความผิดของหมิวด้วยแหละเพราะว่าหมิวไม่รู้ว่าแกหูไม่ดีก็แบบว่าทำไมพูดบ่อยจังทำไมทำไมแบบว่าเราเราพูดทำไมไม่ฟังอะไรประมาณแบบว่าเราพูดไปแกไม่ได้ยินเนาะเข้าใจแกหมิวก็เป็นคนแบบหมิวก็ไม่รู้ด้วยแหละหมิวก็ไม่รู้หมิวก็ไม่รู้พอหมิวรู้หมิวก็มาปรับตัวตัวเองด้วยแหละหมิวก็มาปรับตัวตัวเองว่าเออเราแกคนแก่เนาะหูไม่ค่อยดีต้องต้องเวลาคุยกับแกก็ต้องคุยเสียงดังๆคุยใกล้ๆแกเพราะหูแกได้ใส่เครื่องช่วยฟังนะหูแกข้างนึงแกได้ใส่เครื่องช่วยฟังอืมพอหมิวรู้แล้วหมิวก็เบาลงเบาลงเบาลงตอนนั้นที่อ่ะตอนที่พอหมิวบอกว่าขอหย่ากับโอป้าอย่างเงี้ยก็คือเป็นเรื่องใหญ่เลยนะอยากจะบอกเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่มากเลยก็คือพี่สาวโอป้านะแกลงมาเลยพี่สาวโอป้าแกอยู่อินชอนเนาะแกลงมาเลยแกลงมาแล้วบอกเออเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวควองจูจะพาไปเที่ยวควองจูแต่แกจะไม่พูดตรงๆนะแบบว่าแกแกจะไม่พูดตรงๆแกจะพาบอกเออเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไปผ่อนคลายพาไปเที่ยวไปผ่อนคลายแล้วก็พอกินอะไรเสร็จอย่างเงี้ยแกก็ถามว่าเป็นอะไรทำไมทำไมแบบว่ายังไงทำไมอยากหย่ากับโอป้าอะไรโอป้าไม่ดีตรงไหนแกพี่สาวพี่สาวโอพี่สาวโอป้านะที่อยู่อินชอนน่ะแกก็ถามว่าโอป้าไม่ดีอะไรหมิวก็เลยบอกว่าหมิวน่ะรู้สึกทับทับเฮโยรู้สึกอึดอัดอะทับทับเฮโยก็คือรู้สึกอึดอัดก็คือแบบก็คือหนึ่งภาษาภาษาหมิวไม่พูดพูดภาษาไม่ค่อยเก่งอะหมิวพูดภาษาไม่ค่อยเก่งหมิวคุยกับแม่แม่ย่าเนี่ยแม่ย่าไม่รู้เรื่องแม่ย่าไม่รู้เรื่องแล้วมันเข้าใจคนละอย่างอะหมิวพูดไปอย่างหนึ่งแม่ย่าเข้าใจอีกอย่างหนึ่งแม่ย่าพูดกับหมิวหมิวก็เข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งหนึ่งเรื่องภาษาอ่ะภาษาสำคัญมากเพราะว่าเราต้องมาปรับจูนกันเนาะแต่โอป้าแกอยู่กับหมิวมาสองปีแล้วเนาะแกก็รู้ว่าหมิวคุยอะไรพูดอะไรเนาะเออแกก็บอกพี่สาวโอป้าแกก็บอกว่างั้นให้โอป้าไปเรียนภาษาไทยเพิ่มไหมหรือหรือให้แบบว่าให้โอป้าไปเรียนภาษาไทยไหมจะได้แบบเข้าใจกันแกก็บอกเออแกก็บอกแม่แกเนาะแม่ย่านะแกก็บอกแม่ย่าว่าเออไอไอถ้าถ้าหมิวอึดอัดนะแม่ก็แบบว่า ถ้าแม่ไม่เข้าใจแม่ก็ถามแม่ก็คุยกับโอป้านะถ้าสมมติว่าหมิวพูดไปแล้วแม่ย่าไม่เข้าใจให้แม่ให้แม่นะให้แม่ไปถามน้องนะให้แม่ไปถามโอป้านะว่าหมิวพูดอะไรเออแกก็บอกว่าไอ้ไม่ต้องไม่ต้องหย่าหรอกเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยว แกก็แบบว่ายังไงแกก็บอกว่าน้องแกก็รักหมิวเนาะน้องแกก็รักหมิวเขาก็แบบว่าเออแบบใจเย็นๆลงใจเย็นๆลงลองปรับตัวลองปรับตัวลองให้แบบว่าแกก็บอกแม่แกว่าเออแกก็บอกแม่แกว่าหมิวไม่ชอบคนพูดบ่อยไม่ชอบคนจู้จี้จุกจิกอะไรประมาณเนี้ยอืมพอวันนั้นผ่านมาก็เริ่มดีขึ้นอะหมิวก็เริ่มใจเย็นเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มแบบว่าแกเริ่มไม่ไม่บ่นแกเริ่มไม่ไม่ถามบ่อย ที่แบบว่าตอนกลางคืนอย่างเงี้ยสามทุ่มสี่ทุ่มอย่างเงี้ยหมิวจะไปไลฟ์ขายของใช่ไหมแกก็สี่ทุ่มเนี่ยแกไปเรียกมาแล้วอีล่าอีล่าแบบว่า ไปเรียกมานอนน่ะไปเรียกมานอนสี่ทุ่มน่ะคนแก่น่ะสี่ทุ่มคนแก่ หมิวกำลังขายของอย่างเงี้ยแกก็บอกว่าไปเรียกมานอนแกบอกว่ามานอนมานอนมานอนคนแก่เนาะคนแก่หมิวก็เข้าใจหมิวตอนตอนแรกนะตอนแรกหมิวจะบอกเลยตอนแรกหมิวไม่เข้าใจจุดประสงค์ของแกว่าทำไมต้องบอกไปนอนทำไมต้องบอกไปนอนเดี๋ยวถ้าจะนอนเดี๋ยวฉันก็ไปนอนเองอะไรประมาณเนี้ย แต่ลึกๆข้างในแกเป็นห่วงเอาจริงๆแกเป็นห่วงนะแกแกเคยบอกหมิวอยู่ว่าถ้าเงินเยอะแต่สุขภาพไม่ดีแกไม่เอา ก็คือ คนแก่เขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาเยอะอะ แกก็ผ่านอะไรมาเยอะแกบอกว่า ถ้ามีเงินเยอะแต่สุขภาพไม่ดีแกแกไม่เอานะแกไม่เอา แกบอกว่าเออนอนนอนดึกมันไม่ดีนอนดึกมันไม่ดีก็คือแบบให้เราไปรีบนอนอะสี่ทุ่มก็นอนได้แล้วสามทุ่มก็นอนได้แล้วให้รีบนอนเพราะว่าแกเป็นห่วงสุขภาพ เป็นห่วงสุขภาพอันนี้ก็คือหมิวคิดได้ตอนที่หมิว ตอนที่หมิวจะ ตายอะพูดตรงๆอะเดี๋ยวหมิวมาเล่าต่อหมิวมาคิดได้ว่าสุขภาพนะเป็นเรื่องสำคัญก็คือตอนที่หมิวจะตายจริงๆนะอะหมิวเคยจะตายตอนที่อยู่นี่หมิวไม่เคยเป็นที่ไหนมาก่อนนะเอาจริงๆเกิดมานะเกิดมาตั้งแต่ ยี่สิบยี่สิบเจ็ดยี่สิบตอนปีนี้ยี่สิบแปดแล้วเนาะปีนี้ปีนี้ยี่สิบแปด เมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วอ่ะเมื่อปีที่แล้วเกิดมาหมิวไม่เคยจะตายเลยนะไม่เคยจะแบบว่าไม่เคยความรู้สึกมันเหมือนจะตายเลยอะมันเป็นแบบว่ายังไงล่ะหมิวน่ะนอนดึกสะสมกันหมิวตีหนึ่งตีหนึ่งห้าทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ยหมิวนอนดึกสะสมกันแล้วก็บวกกับหมิวเป็นประจำเดือนบวกกับหมิวเป็นประจำเดือนอาการมันแบบว่า อาการมันแบบว่าตื่นขึ้นมานะปวดหลัง ตื่นขึ้นมานะปวดหลัง ปวดแบบปวดมาก ปวดเหมือนเหมือนอาการคนจะเป็นประจำเดือนนะปวดหลังปวดแบบ ปวดแบบทรมานนะ แล้วหมิวก็ลุกขึ้นไป ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำแล้วอยากจะบอกว่าเหงื่อออกเขาเอิ้นว่ายางตายป่ะพี่น้องเหงื่อออกไหม เหงื่อออกมากเลยเหงื่อออกเหมือนแบบว่าข้างในข้างในมันเย็นเย็นข้างในมันแบบว่าอย่างเย็นๆแล้วมันร้อนร้อนแบบร้อนร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนหนาวหนาวไหมร้อนร้อนหนาวหนาวหลังก็ปวดเหมือนมันจะหลุดออกมา แบบว่าท้องก็ปวดเหมือนท้องมันก็ปวดเหมือนหลุดมันเหมือนมันจะหลุดออกมา หลังก็ปวดปวดไปหมดเลยแล้วร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วหัวใจหมิวเต้นแรงด้วย หัวใจหมิวเต้นแรงตุ๊บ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  เหมือนจะหายใจไม่ไม่ทั่วท้องหัวเขาเรียกว่าหายใจบ่อิ่มไหมพี่น้อง เหมือนหายใจไม่อิ่มไหมเหมือนหายใจไม่อิ่มเหมือนจะตายเหมือนจะใจขาดตายไหมพี่น้อง จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ตอนที่หมิว จะตาย เกิดขึ้นมาน่ะ เกิดขึ้นมา ยี่สิบเจ็ด เนี่ย เป็นปีที่แล้วปีนี้ ยี่สิบแปด เนาะ ปีที่แล้ว ยี่สิบเจ็ด เนาะ เหมือนจะตาย เหมือน เหมือนจะใจขาดตายเลยอะ เป็น เริ่มต้นก็คือว่าหมิวน่ะ หมิวนอนดึก ตีหนึ่ง เที่ยงคืน นอนดึกมากๆ สะสมการสะสมเยอะๆ แล้วน้ำก็ เกี่ยวกับน้ำด้วยแหละ น้ำ น้ำกินน้อยด้วยแหละ ก็คือตอนนั้นหมิวจะเป็นประจำเดือนใช่ไหม เป็นประจำเดือนแล้วหมิวตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาแล้วปวดหลังมากเลยนะ ปวดหลังแล้วก็ปวดท้องเหมือนมันจะหลุดเลยอะ แล้วก็หัวใจเต้นเร็วนะ ตุบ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  หัวใจเต้นเร็วมาก แล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าร้อนๆหนาวๆเหงื่อออกแบบ เหงื่อออก แล้วตอนนั้นหมิวไปเข้าห้องน้ำเนาะ หมิวไปเข้าห้องน้ำแล้วหัวใจหมิวเต้นแรงนะ หัวใจเต้นแรงแบบเหมือนใจจะขาดตายเลยนะ เหมือนใจจะขาดตายเลยนะ เหมือนหายใจไม่เข้า หายใจแบบ หายใจแบบเหมือนจะหายใจครั้งสุดท้ายเลยอะ หมิวก็เลยไป ตอนนั้นมีสติอยู่นิดนึง ไปอ่าน ไปอ่านใน YouTube เขาบอกว่าอาการแบบนี้ น่าจะเป็นแบบว่าอาการขาดน้ำ หมิวก็ไปรีบไปกินน้ำเลย รีบกินน้ำ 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 แล้วมันเหมือนยังไงล่ะ เขาเรียกว่าอะไร ยางตายเหรอ เขาเรียกว่ายางตายเหรอ ข้างในแบบ ข้างในร้อนๆ ข้างนอกเย็นๆ แล้วเหงื่อแบบเหงื่อออก เหงื่อออก เหงื่อออก แล้วหายใจแบบ หายใจพยายามหายใจเข้าลึกๆนะ เหมือน เหมือนใจมันจะขาด เอาจริงๆ ใจเหมือนมันจะขาดตายเลยอะ แล้ววันนั้นหมิวก็เลยเหมือน เหมือนหาย หายใจไม่ ไม่ ไม่อิ่มอะ หมิวก็เลยบอกแม่ย่าว่า หมิวเป็นแบบนี้นะ แกก็เลยแบบว่า เขาเรียกว่าโบราณเนาะ แบบว่าหัวโบราณนะ เขาเอา เอาเข็มมา มาจิ้มนิ้วให้เลือดมันออก ให้เลือดลมมันไหลอ่ะ มันก็เลยดีขึ้น ดีขึ้นเสร็จแล้วก็เลยแบบว่า หมิวก็เลย แกก็เลยบอกว่าปวดหลังใช่ไหม เป็น เขาเรียกว่ามัน มันอยู่บ้านหมิวนะ มันจะมีเครื่องที่นอนเอาหัวลงนะ ให้เอา เอาเวลาปวดหลังมากๆนะเขาให้เอาหัวลง เอาหัวนอนลงอย่างเงี้ยหมิวก็เลยเอาหัวหัวนอนลงอย่างเงี้ยก็คือมันจะเอาเลือดนะไปช่วยเลี้ยงสมอง แล้วรู้สึกว่าดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น เหมือนหายใจไม่ทั่วท้องก็เลยดีขึ้น แล้ว ตอนนั้นหมิวก็เลยปวดหลังมากปวดท้องมาก ก็มีแต่แม่ย่านี่แหละ มีแต่แม่ย่าหมิวนี่แหละดูแลหมิว แกก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรนะ ไม่ต้องทำนอนอยู่นี่แหละ นอนอยู่นี่แหละกับโคงกับข้าวแกเตรียมให้หมดนะอยากจะบอกว่ากับโคงกับข้าวแกเตรียมให้หมดหมิวก็มีหน้าที่นอนแกก็ถามเนาะว่าเป็นยังไงดีขึ้นไหมแกถามตลอดเหมือนความรู้สึกแกแบบ take care เป็นห่วงนะแกถามตลอดหมิวก็เลย คิดได้อ่ะจริงๆคิดได้ตอนที่ใกล้จะตายจริงๆนะ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานี่คือใช้ได้จริงนะก็คือถ้าหมิวไม่ตายหมิวก็คงคิดไม่ได้หมิวก็เคยหมิวก็คงทำตัวไม่ดีกับแม่ย่าเนาะ พอหมิวใกล้จะตายหมิวก็เลยแบบว่าเออ ก็เลยคิดได้ว่าเออ เคยเคยได้ยินคำหนึ่งเนาะบอกว่า ยามยามเราอยู่ให้เขาคิดถึงยามเราจากไม่ใช่ ละอะไรนะยามเราอยู่ ให้เขาคิดถึงยามเราจากให้เขาคิด อะไรนะคำคมอะไรนะจำไม่ได้ คิดได้หมิวก็เลยเริ่มเบาลงก็คือจาก จากที่แบบว่าพูดแรงๆกับแกไม่เข้าใจแกก็พยายามปรับ ปรับปรับตัวนิดนึงต่างคนต่างปรับแกก็ปรับเรื่องที่แบบว่าแกถามบ่อยๆนอนยังอะไรประมาณเนี้ยแกก็เริ่มไม่ค่อยไม่ค่อยถามแล้ว แกแบบว่าแกรู้เนาะว่าหมิวเป็นคนขี้หงุดหงิดเนาะหมิวก็เริ่มแบบ เข้าใจเข้าใจเนาะหมิวก็เลยแบบเริ่มปรับตัวแหละ ต่างคนต้องต่างปรับตัวนะหมิวก็ต้องปรับตัวแกก็ต้องปรับตัวเพราะว่าอยู่ด้วยกันเนาะ อยู่ด้วยกันมันก็ต้องปรับตัวเข้าหากันแต่ว่าถามว่าแกดีไหมแกดีนะแม่ย่าหมิวแกดีนะแกช่วยทุกอย่างนะแกช่วยทุกอย่างเหมือน แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบแกช่วยเหมือนแม่อะช่วยเหมือนแม่เลยกับคงกับข้าวตอนเช้าถ้าแกว่างแกทำเลยนะแกไม่ได้ว่าเรียกให้เราทำตลอดนะแกช่วยหมดทุกอย่างงานบงงานบ้านแกช่วยหมดนะเวลาทำสวนอย่างเงี้ยแกก็บอกว่าไอ้ทำสวนแกเนี่ยเวลาทำสวนอย่างเงี้ยห้าโมงเนี่ยหกโมงแกบอกว่าให้หมิวกลับบ้านไปเตรียมกับคงกับข้าวเดี๋ยวแกจะทำอยู่สวนอย่างเงี้ยก็คือแบบช่วยๆกันช่วยๆกันแกก็ช่วยนะแกแก่แล้วนะแบบ จะแปดสิบแล้วแกยังช่วยทุกสิ่งทุกอย่างนะถือว่าโอเคอยู่ตอนนี้ก็เริ่มเข้าปกติแล้วตอนนี้ก็เริ่มแบบเข้าใจกันอยู่ด้วยกันได้เอออยู่กับพ่อปู่แม่ย่าได้เพราะว่าเราต้องปรับตัวเขาก็ปรับเราต้องก็ต้องปรับ ต่างคนก็ต้องต่างปรับตัวเข้าหากันอืม นี่แหละก็คือ เล่าประสบการณ์นะคะ มาเป็นสะใภ้บ้านสวนนะคะ เล่าประสบการณ์มาเป็นสะใภ้บ้านสวนหนึ่งก็คืออยู่บ้านนอกเนี่ยแหละ อยู่บ้านนอกแล้วหมิวก็ได้พ่อปู่แม่ย่าแบบเงียบเรียบๆง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็เลยอยู่ด้วยได้ ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ แล้วแต่บ้านนะ บางบ้านก็เคี่ยว บางบ้านก็ไม่เคี่ยวนะ แต่บ้านนี้ไม่ค่อยเคี่ยวเท่าไหร่ ไม่ค่อยเคี่ยวเรื่อง ไม่ค่อยเคี่ยวเรื่องเงิน เรื่องเงินนี่หมิวไม่เคยให้พ่อปู่แม่ย่าเลยนะ มีแต่แกให้ เพราะว่าแกก็รู้ว่า เออ แกไม่ จะบอกนะ พ่อ พ่อแม่เกาหลีนะ ส่วนมากจะไม่ค่อยขอเงินกับลูกนะ ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าลูกให้ทุกเดือนให้ทุกเดือนให้ทุกเดือนเหมือนไทยนะ เขาจะให้ตามโอกาส ถ้าสมมติวันเกิดอย่างเงี้ย เออ ลูกลูกสี่คนอย่างเงี้ยไปเลี้ยงกับคงกับข้าวอร่อยให้พ่อให้แม่นะ ครอบครัวนี้เขาจะเป็นแบบนี้ ส่วนมากเกาหลีเขาไม่ให้เงินเดือนแม่พ่อแม่ทุกเดือนหรอก ให้ตามโอกาส วันเกิดพ่อแม่วันอะไรวันสำคัญอะไรประมาณนี้เขาถึงจะให้เงิน เพราะว่าเกาหลีเขาจะเลี้ยงลูกให้ ดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระคนอื่นนี่นะคะ ประเทศเกาหลีเขาจะสอนลูกสอนลูกเขาก็คือให้เอาตัวรอด คนเกาหลีก็คือบางครั้งเขาก็เห็นแก่ตัวนะ เพราะว่าเขาจะสอนให้เอาตัวรอด เอาตัวรอดไม่ต้องเป็นภาระให้ให้คนอื่นนะคะ เกาหลีใต้เขาถึงเจริญ เกาหลีใต้เขาถึงแบบว่าบางคนก็เห็นแก่ตัวเนาะไม่เหมือนคนไทยเนาะคนไทยแบบเนี้ย อ่ะคนไทยเดินไปเห็นเดินไปทางเปลี่ยวๆเห็นเดินคนเห็นเห็นเดินคนเดียวอย่างเงี้ย คนไทยเขาจะเรียกนะไปไหน แต่คนเกาหลีเขาไม่นะคะ เห็นเดินไปคนเดียวเปลี่ยวๆเขาไม่ลงจอดถามนะเขาแบบว่าเรื่องของใครเรื่องของมันส่วนมากเขาต่างคนต่างอยู่เขาไม่ค่อยยุ่งเรื่องของกันและกันนะคะ บางครั้งก็เห็นแก่ตัวเนาะบางครั้งก็เห็นแก่ตัว แต่ แต่เขาก็เป็นบ้านบ้านเขาก็เป็นแบบนี้เนาะบ้านเราก็เป็นอีกแบบหนึ่งมันคนละ คนละวัฒนธรรมกัน แต่ก็มีความคล้ายกันนะคะ มีความคล้ายกันนะคะ